มีอะไรเล่าบ้างเขาให้
ขอบคุณครับ
เออให้เราเล่าเล่ามาหน่อย
มิติใหม่ของการสัมภาษณ์คือให้คิดเรื่องขึ้นมาเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างวันเนี้ย
ที่นั่นเอง
ว่าจะพูดอะไร
เออ
อ่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงาน
มีอะไรบ้าง
เออ
กับ
เอออ่ะ
ทางของ
เออ
Disney X กับ Lego ครับผม
ครับก็ดีใจมากเพราะว่าทั้งดิสนีย์แล้วก็เลโก้เป็นสองแบรนด์ที่คลาสสิกมากแล้วก็อยู่ในดวงใจของคนทุกยุคทุกสมัยมานานมากแล้ว
อ่า
เออ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นครบรอบร้อยปีก็จะมีแบบคอลเลคชันพิเศษออกมา
ครับ
อืม
ที่แบบชวนให้พวกเราได้สะสมนะซึ่งผมว่ามันก็น่าสะสมมากๆก็เดี๋ยววอร์มนิ้วรอที่จะต่อเลยครับผม
ใช่ครับ อ่า
อ่ะเล่าประสบการณ์การต่อเลโก้หน่อยสองคน
การต่อเลโก้คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อและทำอะไรที่แบบเวลาที่แบบอยู่กับอะไรนานๆเนี่ยจะทำให้ผมแบบมีสมาธิมากขึ้นเพราะปกติจะเป็นคนที่แบบเหมือนสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่าโอเครูไต่แล้วตอนนี้
ครับการ อ่าการการต่อเลโก้ก็คือมันจะแบบอยู่ตรงนั้นคือแบบผมเคยต่อแบบประมาณแค่แบบ สองพันห้าร้อย ชิ้นเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
อ่า อ่า
ซึ่งถือว่าเร็วไหมครับคุณนิว
ซึ่งก็อยู่ใน rate ที่แบบค่อนข้างโอเคคือมันจะอยู่ใน rate แบบสี่ชั่วโมงถึงห้าหกชั่วโมงอะไรเงี้ยคือมันแบบถือว่าโอเค
อืม
เออ
ชิ้นใหญ่สุดที่เคยต่อนี่เป็นตัวไหนครับผม
ให้เตทำหน้าที่นักข่าว
อันที่เคยต่อใหญ่สุดเนี่ย
ให้เตทำหน้าที่นักข่าว
เป็นลูกโลก
เออ
เออ
ลูกโลก
ลูกโลกคือสามารถหมุนได้ด้วย
โอ้
เออ
เออ
กลมๆข้างในแล้ว
เออ
กลมๆแล้วก็คือใช่มันเหมือนอันที่วางบนโต๊ะแล้วก็หมุนอย่างนี้ได้เลยใช่
แล้วข้างในมันแน่นๆเหรอ แล้วเมื่อข้างในมันมีกวงหรือมันแน่นมัน
เออมันกลวงโบเลยครับ
มันตลกดีมันตลกดี
ไม่หมายถึงว่ามันแบบข้างในมันมีความมันมัน
มันมีแกนให้มาแล้วก็ต่อเป็นรูปกลมๆแล้วก็ต่อกันแล้วก็
เออ
อืม
สามารถถือขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็สามารถเปิดหาโลกได้
เออ
ตอนต่อเสร็จนี้เรารู้สึกว่าดีใจครับกับผลงานของเราที่เราเห็นออกมาเป็นรูปรูป
ด้วย มันแทบจะร้องไห้
เต้เต้ขิงเขากลับดิว่าเราต่อได้เร็วกว่าเขา
ครับ
มันปลื้มปิ่ม
เอาเรื่องเราเคยตอบไหม
เราต่อได้เร็วกว่าเขาอ่ะ
ไม่มันไม่ได้ไม่อยากโกหกอ่ะมันบาปอ่ะมันมันโกหกไม่ได้ ครับผมถูก
เอออ่ะ
คุณใช้ยาสีฟันสูตรไหนครับ
อ่า
อ่าตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งแปลงมาเลยครับ
สูตรเกลือโอเคครับผม
อ่ะ
มาเลยแกงฟาสโก
อ่า
อ่า
ครับผม
อ่ะช่วงนี้เราสองคนเป็นไงบ้างกับการทำงาน
ครับก็เอ่
ค่อนข้างจะแยกย้าย
อ
อย่าแยกย้ายคือยังไง
ใช่
หมายถึงว่าหมายถึงว่าแต่ละคนก็มีงานแตกต่างกันไปครับ
ใช่เดี๋ยวเรากำลังรอทำงานด้วยกันอีกชิ้นใหญ่ก็คือเอ่อ
อ่าฮะ อ่า
อ่าซีรีส์
Cherry Magic ที่เราจะเปิดกล้อง
อ่า
ใช่ครับผม
มัน มันจะเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมคราวนี้มันจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหน
บอก
ก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมว่าน่าจะเป็นตัว ทีเซอร์ของ Cherry Magic ครับ
อ่า
ใช่
ไอตัวซีรีส์ของเราคือเราทำ ทีเซอร์ไว้มานานแล้วครับแต่ว่าไม่ยังไม่ได้เปิดเปิดตัว
อ่า อย่าดังสิไม่รู้นะ
ก็ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วมั้งก็จะได้เปิด
ใช่ใช่ครับ
ได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้น
เออ
ข่าวแว่วๆมา
แว่วๆว่าจะเปิด
จะต้องถ่ายมานานแล้วเหรอถ่ายเก็บไว้นานแล้วเหรอ
อะไรนะครับ ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแบบจะเปิดตัวซีรีส์ตั้งแต่
ใช่
เนี่ยครับปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
ของเราอ่ะ
แต่เนื่องจากเราเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะซื้อลิขสิทธิ์มาจากทางญี่ปุ่นเนอะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการคุยการตกลง
อ่า
คุยงานมาคุยนานนิดนึง
อะไรมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่ามีอ่า condition เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า
ใช่ก็เลยครั้งก่อนก็เลยไม่ได้ on ครับแต่ว่าเนี่ยได้ข่าวว่าอาจจะได้
ใช่
on แล้ว
ใช่แต่แต่เชื่อได้เลยว่าจริงๆทีมงานพวกเราทุกคนอะอยากให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า อ่า
ครับ
มันแค่ยังแบบเออไม่ไม่สามารถใช่
มันยังแบบ
ทำไม
ปีนี้
เออ
แล้ว
ปีนี้ครับ
ภาพในซีรีส์มันจะไม่
พูดพูดมีน้ำเสียงอย่างไรปีนี้ไหม
พูดพูดมีน้ำเสียงแบบแบบสักทีอะ สักที
ภาพในซีรีส์มันไม่ delay ไปไหม
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ภาพในซีรีส์มันจะดู delay ไปไหม
ภาพในซีรีส์มันจะ delay ไหมอ๋อไม่นะ
หมายถึงว่า delay อยู่แล้วถ้าเราถ้าเรากดใน YouTube เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้ามันจะ
เออ
delay อยู่แล้วใช่ก็คือให้ให้ดูเรื่อง
แล้วก็
speed ปกติ
เออเออ
เร่งคูณสองไป
คูณหนึ่งใช่
เออ
ว่าชอบดูอะไรเร่งคูณสอง
ยังไงนะไม่
ไม่เป็นไรอะไร
delay คือยังไงนะครับ
delay คือภาพภาพมันจะดูแบบย้อนย้อนไปหน่อยไหมมัน
มัน อ่ามันจะดูเก่าไหมครับผมผมไม่หรอกเทคโนโลยี
เออไม่เออดูเก่าไปไหม
อ๋อหน้าหน้ายังหน้าเดิมอยู่
เดี๋ยวนี้ หน้าเดิมหน้าเดิมยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากครับ
<laughs> ได้ครับ
ใช่
ครับ
อะไรอีกไหม
อ่ามีงานอย่างอื่นอีกไหมนอกจากซีรีส์เรื่องนี้เราสองคนอ่ะ
อ่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะมีไปเอ่อที่อินโดนีเซียนะครับผมอีก
อ่า
ครับ
อีกสองวันครับแล้วนิวก็จะไปที่ฮ่องกงใช่ครับ
อ่า อ่า
ก็แยกย้ายกันไปครับแยกย้าย
ใช่
อันนี้คือเป็นงานแฟนมิตเดี่ยวของเต
แยกย้ายกันไปเติบโตเออใช่ครับไปกับน้องโอมใช่ครับแต่ว่าเป็นมัน
อ่า
fan meet แยกเดี่ยวคนละรอบกัน
อืม แต่ต่างคนต่างแยกแต่ว่าเวลามีงานคู่ก็ได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะเราสองคนอ่ะ
ได้ได้ได้ครับได้ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาตรงกันมีอะไรเงี้ยก็จะทำอยู่แล้ว
ใช่ยังยังทำงานด้วยกันได้อยู่แต่ขอไม่คุยกันนอกรอบครับผม
ใช่ครับเพราะว่าพอเจอหน้าเขาก็แยกย้ายแล้วครับ
เอาที่จริงเวลาคุยกันเนี่ยมีมุกกันอย่างนี้เหมือนหน้าเวลาต่อหน้าสื่อไหมเวลาอยู่กับสองคนแต่ดูเละยิ่งกว่านี้
ใช่ โอ้ยจริง
ไม่ที่จริงพอคุยกันจริงๆเราก็ มันก็มีสาระบ้างเห็นไหมเราก็คุยกันเรื่องบ้านเรื่องชีวิตเรื่องเออใช่ใช่
ใช่ใช่ผมก็คุยเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมาคุยตรงนี้มันก็แบบเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราจริงจังเกินไปครับเราก็เลยลองเล่นเล่นบ้างครับ
อ่ะ อ่า
ใช่
หลังๆนี่
คือ
เออ
โอ้ยประจำครับผม
อะไรนะ
เราเคยปวดหัวกันแล้วกันไหม
เออ ช่วงช่วงหลังนี้เปิดพื้นที่คุยกับแฟนคลับด้วย
อะไรครับ
อ่า
ช่วงหลังนี้เปิดพื้นที่
อ๋อเปิด
มันจะมี
คุยกับแฟน
เปิด
broadcast ใช่ไหม
คลับด้วย
broadcast
broadcast
อ่าเปิดแค่เออ
ใช่ก็เป็น feel เอาไว้เหมือนแบบรายงานรายงานแบบแฟนๆว่าเราแบบรายงานแฟนอะ
อ่า
feel รายงานแฟนว่าเราแบบ
ส่งขนมส่งขนม
ทำอะไรอยู่วันนี้เราเจออะไรมาบ้างอะไรก็เหมือน feel เขียนไดอารี่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่เป็นไดอารี่ที่เราอยากให้ทุกคนได้แบบมาอ่านกัน
เออ เออ
แล้วก็วันนี้ก็จะมีแบบปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ เมื่อวานเมื่อวานเตบอกว่าคุยกับซิงนานมากครับ
อ่า
ใช่ใช่
ก็คุยกับซิงนะก่อนหน้านี้จะจะมันจะไปกับนนท์มันอยู่กับกูตีปิงปองชวนกูตีอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอแสดงว่าทั้งวันของซิงก็คืออยู่กับพวกเรา
อยู่กับพวกเราหมดแล้ว
อืม
จริงๆแล้วคือเราเป็น เป็นคนขี้เหงาหรือไงหรือแบบจะต้องเปิดพื้นที่อย่างเงี้ยเพื่อจะได้เออสื่อสารกับแฟนคลับแบบ
ไม่ผมว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เราเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
ได้พบปะแฟนๆด้วยแบบ
ใช่ได้ได้
เออ
ได้แบบ
ได้แบบใกล้กับแฟนๆเรามากขึ้นเหมือนแบบเขา
อืม
ใช่
บางทีอ่ะเราไม่ได้ออกอีเวนต์หรือออกงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะหรือเราบางทีเรามีอะไรอยากจะแชร์อยากจะเล่าเราก็เล่าไงอย่างแบบผม
อ่า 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 อ่า
เจอนี้มาดีอยากแนะนำอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีพื้นที่ที่เราได้ได้แบบใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้น
เออ มี direct มาร้องขอมั้งไหมอยากให้พูดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ย
อะไรครับมันมัน broadcast มันยังตอบโต้ไม่ได้ไงใช่มัน
มัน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 เป็น one way one
ช่องทางเดียว
เอามันช่องทาง
way
ใช่
เดียว
one way นี่ครับพูดได้คนเดียว
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ